ต่อเต่า เต่าทอง เต่าทองน้องมีบุญหลวงปู่มาเที่ยวหา ปู่มาเที่ยวหา ปู่อยากจะเล่นด้วย ปู่อยากจะเล่นด้วย แล้วหลวงปู่มาหามีน้อง น้อง น้องมีบุญก็หลบเข้าไปในนั้นหมดเลย เดินมาเดินโชว์หน่อยลูกเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อยสิ ออกมาเลยเดินโชว์หน่อยเร็ว เดินโชว์มาเล่นน้ำเล่นทราย น้องมีบุญไม่ชอบทรายเนาะ ไม่ชอบทรายชอบพื้น พื้นซีเมนต์แข็งๆพื้นดินแข็งๆแล้วชอบหมอบนิ่งๆแปลงร่างเป็นหิน ใช่ไหมลูก ทำตัวเป็นหินอำพราง อำพรางไม่ให้เขารู้ว่าเป็นเต่า จะอยู่นิ่งๆไม่เดินไปไหน แต่ชอบสีเขียวๆ แล้วก็สีแบบหิน แอบแฝงตัวอยู่ในนั้น ปู่มานี่เหมียวตามมาด้วยแล้ว โอ้เหมียวตามมาด้วยแล้ว ปู่มาเยี่ยมน้องเต่าทองน้องมีบุญ เหมียวตามมาด้วยเลย เหมียวก็ตามมาด้วย เหมียวจะเล่นด้วยเหรอ น้องมีบุญไม่ชอบเล่นกับเหมียวหรอกมีบุญจะเดินไปแล้ว น้องมีบุญจะเดินไปหลับไปนอนในมุ้ง หลับนอนในที่นอนแล้วไม่เล่นแล้ว น้องมีบุญเดินไปที่นอนแล้วจะเข้ามุมแล้ว เข้ามุมนอนแล้ว ชีวิตแต่ละชีวิตก็มีวิถีชีวิตของแต่ละ แต่ละประเภทไปเนาะ มนุษย์ก็เป็นอย่าง เหมียวเป็นอย่างเต่าเป็นอย่าง ไก่เป็นอย่าง น้องหมา งูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆก็เป็นคนละอย่างกัน แต่ทุกอย่างก็ต้อง อาศัย อาหาร อาหารเพื่อบำรุงร่างกายอากาศเพื่อ ไป เข้าไปบำรุงร่างกายเช่นเดียวกัน ดินน้ำลมไฟดินน้ำไฟลม ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม อาหารและยารักษาโรค สัตว์เขาก็มียาของเขาส่วนตัวเขาเราไม่รู้หรอกว่าเขาถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะกินอะไรนะ เหมียวเขาก็มีของเขา เต่าก็มีของเขานะเขาจะรู้ของเขาเอง <laughs> แต่ละแต่ละชนิดของสัตว์ วิธีการดำรงชีวิตเขาก็มีแตกต่างกันไป อะไรน้องเล็กสีสีหางกวักทำไมลูก จะเล่นกับเต่าเหรอ ไม่ไปแล้วไม่ไปหาแล้ว เอาเอาเอาห้ามตรงนั้น มานี่ห้ามถ่ายตรงนี้ลูกห้ามถ่ายที่นี่นี่ของน้องเต่า นี่ของน้องเต่าห้ามยุ่งเขา ห้ามไปถ่ายตรงนั้นนะ ห้ามไปชี้ใส่ตรงนี้เดี๋ยวเต่าไม่ชอบ ชี้เหม็นชี้น้องเหมียวเหม็นเต่าไม่ชอบเดินต่อเดินนี้แล้ว <laughs> คาลัมปูก็ไปภารกิจข้างนอกกลับมาแล้วนะก็มารับพัสดุแล้วก็ ทานกาแฟ เตรียมจะทำงานต่อแล้วเนาะไม่ได้พักไม่ได้พัก ก็จะพักสักงีบไม่ได้พักเพราะมันงาน ต้องทำต่อเนื่องเพราะใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวก็เก็บกวาดสักแป๊บหนึ่ง จากตัวนั้นจากตัวนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็จะเตรียมกับข้าวอาหารให้น้องเหมียวตอนเย็นอีกแล้วนะ หุงข้าวหุงปลา เตรียมกับข้าวให้น้องเหมียวกินกัน นี่แวะมาหาน้องเต่ามาเยี่ยมน้องเต่าเอาอาหารมาให้ อาหารให้กิน อาหารเม็ดเขาก็กินนะกินอาหารเม็ดกินผักด้วยกินอะไรใหญ่ๆ เต่ากินเต่ากินไม่ ไม่ไม่จุ <laughs> ไม่เหมือนเหมียวเต่ากินเรื่อยๆหิวก็กินไม่หิวก็ เดินไปเดินมาของเขาเนี่ยเขา อยู่กับธรรมชาติ บริเวณนี้ก็กว้างขวางเขาเดินไปไหนๆได้ อิสระเสรี เดินออกมาละไปละ มาเมียมาเร็วให้เต่าอยู่อิสระเขาลูกเราไม่กวนเขาละเนาะ เขาชอบอยู่เงียบๆ มาทางนี้เลยห้ามกวนเต่า เนาะไม่ต้องกวนเต่า กวนหลวงปู่ดีกว่า กวนหลวงปู่ดีกว่า <laughs> กวนหลวงปู่ดีกว่ามากวนหลวงปู่ดีกว่าไม่ต้องกวนเต่า กวนหลวงปู่หลวงปู่ไม่ได้ทำงานเลยสิ นอนเล่นก่อนเนาะ นอนเล่นอาบแดดก่อนนะหลวงปู่ทำงานแล้วเร็ว มานั่งเล่นอยู่แถวนี้เนอะ นั่งเล่นแถวนี้แหละปู่ก็เก็บกวาดใบไม้แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนละ เนาะไปข้างนอกกลับมาแล้ว นั่งเล่นเก็บกวาดใบไม้แถวนี้ <laughs> เอาวิ่งเล่นกันวิ่งเล่นกันแถวนี้แหละเด้อ วิ่งเล่นแถวนี้แหละเนาะ แต่ละเหมียวแต่ละเหมียว น้องไม้ น้องไม้ซีเหมียวยังไม่ออกมาข้างนอกนะ ถ้ารู้นี่คงจะวิ่งมาเล่นต้นไม้สนุกสนานเขาละ ตอนนี้พี่ๆเขามาเล่นกันก่อนละ น้องนั่งเล่นอยู่ข้างในนู้น เล่นอยู่ในบ้าน กระโดดรถเต้นวิ่งอยู่ในบ้านนู้น หลวงปู่ก็ขอนำภาพน้องๆเหมียว ออดอ้อนหลวงปู่กันทุกๆวันทุกๆเวลาให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะหลวงปู่ก็ทำงานไปด้วยครับ ถ้า มีเวลาปุ๊บ ก็ต้องทำงาน พอเวลาทุกวันนี้ก็ <laughs> เวลาเวลาชีวิตเราเหลือน้อย เวลาชีวิตเราเหมือนเหลือน้อยแต่เวลาของเขาก็ หมุนเวียนไปตามธรรมดาของธรรมชาติของ ธรรมดาของของเวลานั่นแหละเนาะ วันหนึ่งก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเช้ามาก็ เดินไปเรื่อยๆติ๊ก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 ทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงไป แต่เวลาชีวิตของเราเหลือน้อย สิ่งที่เราทำได้ก็ทำ ในช่วงที่เรายังมีเวลา มีโอกาสหายใจนี้อยู่เนาะมีลมหายใจอยู่ก็ต้องทำ ถ้าหมดโอกาสหมดเวลาหมดหายใจแล้ว ไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว ครับสร้างคุณงามความดีไว้ คุณงามความดีนั้นสร้างไว้ เพื่อประโยชน์ของทุกๆชีวิตของ ชาติ ศาสนาพื้นแผ่นดินไทยเราเนาะ พระมหากษัตริย์แห่งองค์ พระราชา ที่สร้างประเทศเราไว้ตั้งแต่โบราณกาลจนถึงจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็เราก็อาศัยพื้นแผ่นดินนี้อยู่ ดังนั้นก็ช่วยกันดูแล ดูแลนะ รัก สามัคคีกันไว้ เมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลกันไปครับ พุทธศาสนายั่งยืนมาได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี หกสิบแปด ปีจะเข้านี้แล้วเนาะ ครับ ดังนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาสานต่อกันไป สืบทอด พุทธศาสนา ดูแลศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ชีวิตเรา เกิดมาแล้วต้องสร้างคุณงามความดีไว้ให้เยอะๆ ถ้าจากเราจากไปแล้วคนรุ่นหลังก็สืบสานต่อไป เราสร้างไว้เดี๋ยวคนหลังก็มาสืบสานต่อก็ สืบต่อไปเรื่อยๆครับก็ขออนุโมทนาสาธุสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ก็ ยังไม่จบเดี๋ยวไปต่อน้อง โซลิมกับน้องน้องเล็กใน ในบ้านอีกนิดนึงครับ ตอนนี้อาบแดดกันแล้วลูก อาบแดดกันเลย หลวงปู่มาเยี่ยมเอาวิ่งมาต้อนรับหลวงปู่แล้วหลวงปู่มาเยี่ยม อาหารแม่กินกันแล้วเนาะ กินอาหารแม่กันแล้ว ส้มลิ้มส้มลิ้ม น้องส้มลิ้ม จ้าส้มลิ้มจ้า หืม น้องไงแล้ว ส้มลิ้มไม่ร้องหรอกส้มลิ้มอยู่คนเดียวบ้านสบายใจ น้องข้างนอกนี่ร้อง อยู่ไหน นอนตรงนี้เหรอ อ่านอนตรงนี้กัน สี่สหาย สี่สหายนี่หนึ่งสหายอยู่นี่ หนึ่งสหาย อยู่นั่นอีกสามสหายนั่น เล่นเหนื่อยแล้วเหรอลูก เล่นเหนื่อยแล้วหลวงปู่มากวนใช่ไหมเนี่ย เอาอ่า หลวงปู่มากวนจะพักผ่อนหลวงปู่มากวนจะตื่นเลย ตื่นเลยสบายดีลูกเนาะ สุขสบายดีวิ่งเล่นกันทุบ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  อืม ตอนนี้อากาศหนาว นี่ขนาดวันนี้เวลานี้เท่าไหร่แล้วบ่ายสามบ่ายสองสามเกือบสามโมงแล้ว เริ่มเย็นแล้ว ตอนเที่ยงก็เย็น วันนี้ต่ำสุดที่แจ้ห่มวันนี้ต่ำสุด สิบเอ็ดองศา บนยอดดอย เหลือเลขตัวเดียว <laughs> เลขตัวเดียวก็มีหกบ้างเจ็ดบ้างห้าบ้าง แต่ที่ดอยเชียงใหม่นู่น ลบสององศาดอยอ่างขาง อืม พื้นหญ้าพื้นดินเป็นน้ำแข็งหมดเลยยอดดอย <laughs> ครับก็นี่ก็จบได้แล้วนะ ขออนุโมทนากับศรัทธาทาชนทุกคนทุกท่านเนาะที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ได้จัดส่งอาหารของกินของใช้ทั้งหลวงของหลวงปู่ และของน้องเหมียว ของน้องไก่ ของน้องหมา <laughs> และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระราชประจำนุนำเข้าสู่ให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิด